สวัสดีครับ สวัสดีพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างติ๊กนะครับ ตามเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้มาโชว์การทำงานของจักร ลา46นะครับ เป็นระบบ46นะครับ ตัวนี้เป็นเย็บชุดว่ายน้ำของชุดนักเรียนนะครับ ชุดนักเรียนนะครับ ช่วงนี้อาจจะงานเยอะนะครับ ตรงนี้ชุดนี้เพราะว่าจะเปิดเทอมนะครับ จะเต็มระบบกันแล้วนะครับ มาชมกันครับว่าเขาเย็บกันยังไงนะครับการจับกันยังไงนะครับ ฝีเข็มเขาสวยแบบไหนนะครับง่ายๆนะครับ ตัวนี้เราได้ทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวชมกันครับ สวย
จะเป็นตรงเนี้ย
ใช่
มันจะดุดอยู่ตรงนี้ไง อันนี้ตีน้อยใช่ไหมนี่ เอาตีน้อยก็พอแล้ว
น้อย เพราะเราได้ฟูน้อยไงเราก็
นี่ตี
ขอบคุณครับในการรับชมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับ ก็อยากจะให้เห็นงานกันชัดๆนะครับ ว่าการทำงานเป็นยังไง นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วย Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับในการรับชม สวัสดีครับ